มาทำเมนูผัดมักกะโรนีซอสมะเขือเทศกันค่ะเพื่อนๆสูตรนี้บอกเลยว่าเข้มข้นชุ่มฉ่ำหรอยๆฟินๆกันอีกแล้วค่ะ เริ่มด้วยนำเส้นไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 5-10 นาทีเส้นสุกดีแล้วก็เอาไปนอกในน้ำเย็นแล้วก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นก็มาหั่นมะเขือเทศกันค่ะเพื่อนๆหั่นมะเขือเทศเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้แอนก็จะใส่เป็นเนื้อไก่ในการผัดนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็ไปผัดกระเทียมให้เหลืองหอมตามด้วยเนื้อไก่แอนก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมใหญ่กับมะเขือเทศลงไปได้เลย แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปความเข้มข้นตามชอบได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซอสน้ำมันหอยแอนจะผัดจนกว่ามะเขือเทศจะเละเลยนะคะ แล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆใช้ตะหลิวค่อยๆเกลี่ยแล้วก็กลบไข่แบบนี้ จากนั้นก็ตามด้วยเส้นมักกะโรนีที่เราต้มไว้ลงไปได้เลย แล้วก็ผัดซอสให้เข้ากันกับตัวเส้นมักกะโรนีของเรานะคะ ปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ต้นหอมซอยลงไปแค่นี้ก็ได้ผัดมักกะโรนีแบบเข้มข้นเข้มข้นหรอยๆแล้วค่ะเพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆมาหรอยจังฮู้ด้วยกันค่ะ